สบายดีพี่น้องกับสบายดีสุขุสุคนเด้อสุหมองและสุบอน สีทุกท่านที่เคารพและฮักแพง ทุกทั่วโลกมันยินดีหับสมส่งของแม่ต้าพี่น้อง ยามแรงๆพี่น้อย แม่ต้าก็เอาข้าวปุ้นมาส่ง ฮะคือเปิดได้ไหวติ้งติ้ง เอาข้าวปุ้นมาส่งเอื่อยอ้าย แต่ว่ายังสมอยบ่เห็นไผเลย อยู่หันลุ่มบ่ มิสลีเลยพี่น้อย ห้องไซสิอยู่ลุ่มมั้ง บ่เห็นไผพี่น้อง บ่เห็นเพิ่นไปก็เลย แล่นเอามาส่ง ห้องไซสิอยู่หาลุ่มพี่น้องเอ้ย บ่เห็นไผลงไปส่องเบิ่งดูพุ่นก่อนพี่น้อง พอ หาลุ่มพุ่นแหละ เดี๋ยวหาก็ได้ กับปุ้น ปุ้นประมาณสองโล น้ำมันอันนี้ก็ขนมมกนี่ก็ได้ มาแล้วก็บ่ มาเฮือนบ่เห็นเพิ่นสิลงผู้ใดหานผู้ใดพี่น้องเอ้ย ไปเด้อพี่น้องไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อผู้ ลงมาหานผู้แหละคือส่ง บ่เห็นไผเลย ป้าแม่น้องเทนก็บ่เห็น โอ้ กันฮุบกันเหาะอย่างเนาะน่ะเนาะ มาเลยสมอยสิมีอยู่ เอ้ยนอนไปไหน เขาเขานอนไปไหน ผู้ เออ เออ อืม เห็น
ป้าลูก
ว้าย ว้าย
ให้กันนอนทีเดียวเราอยากเกิดมานอน
เฮ้ย
ไปหาข่าวเลย อยู่กับมหาเล็ก แค่อยากนอนขึ้นโยก
ตา เออตาอยากนอนได้นะ ตาอยากนอนแล้วนะไปเด้อ ไปเด้อ
นี่
พี่น้อง ไปนำกันพี่น้อง เอามาส่งข้าวปุ้นส่งขนม ให้ พี่เพิ่น หัวหน้าว่าสิเมือเด้ หัวหน้าว่าสิไปบ้านแม่ต้าได้นี่ เลยไปเลยจังได๋ก็ยังบ่ฮู้เนาะค่ะ คันเพิ่นว่าสิไปผู้ใดไปก่อนโลดว่ะ แซด แซด แซดหาว่านอนหลับนอนหลับหากจักไผแซดตอบว่ะ สั่งคนเด้ว่ะ อันใดลอย ใส่ใส่อันนั้นอัน ป้าเท็นเด้ <laughs> สั่งคนเด้ว่ะ ว่าว่านอนหลับนอนหลับหากแซดตอบตัวเอง
สบายดีพี่น้อง ตั้งใส่ก็จะหีบไปไหน
เออ
ตื่นมาแล้วมันก็ซักแชทอีก โอ้ย บักบักเส้นมันก็หายเงี้ยอยู่สิไปนะ
อืม โอ้ย หาจนค่ำ
ขอบใจหลาย
อืม
อ้ายก็ว่าสิไป
ไปเลยเด้นั่งถามมาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับ
อ้าย หอมีมันยังไปอยู่
เออมาเอามาหอดพี่เลย อะไรไปสิไปกินผู้ใดไปโลดไปโลดนั่งทาแป๊บหนึ่งฮะ
มันไปกับไผ ไปกับไผ
สาวเอื้อยกับลูกชายเพิ่น
เออโอ้ยไปใส่บ่ได้แล้วบ่ได้เผาฮะเผาแน่บัดนี้ก็มาหนึ่งเขาเปลี่ยนทาง
อืม อ่า แม่น บ่ได้อันอืมยังบ่ได้ปะ
สามมื้อสามคืน
แม่น
แต่ว่า
อะไร
อันน้องทางบ้านดงก็บอกมาเด้อเมื่อกี้จะพูดมาซะ
อืม
อืมน้องหานทางบ้านดงบุญบุญบ้านเขาเนาะเขาเป๊ะมาเลง
อืม แม่น
แต่ว่าสลองที่นอนใหม่แล้วนี่
อ่าซื้อมื้อนี้บ่
ว่าแต่อัน แขกเขินเมื่อเมื่อแล้วก็เขาเจ้าก็มาขายเลยได้
อ่า
อยู่ในกับสาคือ
อืมอืมอืมแม่น
อืมแต่นอนอยู่เจ้า
ขึ้นห้านขึ้นเฮือนน่ะ
ขอบใจหลายเด้อ
โอ้ยสาธุ
ร้อยอย่างร้อย
อัน ขึ้นขึ้นเฮือนขึ้นห้านใหม่นะคันเขาเจ้ามาขายยังได้ซื้อแล้ว
อืม
อืม
บ่แต่แขกมึงบ่เขาเจ้ากับมากเลยนี่ก็ได้
แม่น
เออ
อะไร ถ้ามันสิเฮง
เออเจดาว่าอุ้ย
ทางมีได้ผู้มาขาย
โชคดีนะป้ามันปกติเนี่ยหายากเลยแบบว่าเราเปิดห้างใหม่ที่มีคนมาขายของ
อืม แม่น
เจ้าเลขเลยใครที่นอนนี่แบบนี้น่ะ
อืม อืม
อันละสามร้อยห้าสิบ
อืม
คนมาถอดสักได้
อืมอืม
แต่ว่าถ้าเอาอันเอาอันเดียวอันเอาอันใหญ่นะอันนั้นหาร้อย
อืมอืม
ของอันอันทิ้งเจ้านะ
อืม
เขาว่าสามหมื่นจะเก็บเนาะเลยยังโหกคือเก่านะ
แม่น
เลย สามหมื่นจะเก็บเจ้าบ่ให้เก็บบ่ปวดมันยังมาใส่ก็เลย
อืม
หกกับสาม
อยู่ป้าวันนี้
อืม
อืม ออกเลยแบบ
มื้อแรงมีงานมื้อแรงอ่ะ
อันเครื่องเสียงอยู่ในบ้าน
เออสิก็จะเปิดเครื่องเสียงมันจะมีนะถึงถึงมาฮอดเป็นอะไร
บ่ยังท่านได้เปิด
เอาไปกินอยู่กันสนะ
ตู้ก็จะเปิดในบ้านนี้นี่นะในเฮือนนั่น ในห้านบ่ป้อนเด้
อ๋อ เสียงหึมหึมโอ้ว่ะ
เออนั่นยิน ผู้ใหญ่บ้าน
โพดแล้วนี่ว่ะ
ผู้ใหญ่บ้านว่ามื้อแลงพากันเข้าไปม่วนไปซื่นเด้อว่าซั่น
อืม
บอกแม่ลูกอ่อนนี่บ่ว่ะ
แม่ลูกอ่อนปีเนาะ
เออ
ปีนึงก็แม่ลูกอ่อน เอาพอตาก็ไปเลย ไปหมดมาซื้อมื้อนี้มันก็บ่ฮ้อนเนาะเอ้ยบ่บ่หนาว
แม่
โอเคอยู่มีสไลเดอร์อยู่บ่
บ่มีหยังนะ คือบ่แม่นบุญนี่นะบ่มี
ขายของยังมีอยู่ ขายของก็บ่มีบ่
เออ เขาเจ้าไปอันน่ะไปหมอลำเรื่องบัดเฮาว่ะ คือบ่แม่นบุญนี่แหละ
มันเรื่องมันไหน
มันอุ้ม
โอ้ย
เออ
บัดนี้วัยรุ่นน่ะก็สิลงพี่บัด
เออ
บัดดง
เออ
ผู้เฒ่าน่ะก็สิไปบ้านอุ่ม
เออ
ส่วนผู้เฒ่านะผู้สาวนะบอกก็สิเผากองบุญ
เออ
ผู้เฒ่าผู้เฒ่าเขากองบุญบ้านน้ำมนต์มีคนหนึ่งกองบุญน่ะ
พ่อ
ไม่ใช่พัน
วางหันนะ
หัวเราอ่ะ อันจะจะมากับบ่มีไปอย่างว่าก็คือย่อนกันแล้วเราอ่ะ กองบุญมาน้ำมนต์มันหนาวๆเนาะ
อืม
มันนี่ว่าบ่ค่อยหนาวปานใด
แม่นมันฮ้อนมันนี่นะ
ลม
บ่อันนั้นไปได้ดอกหักแต่ว่าย่านนั้นผู้เฒ่าก็จักมันสินั่นหรือบ่แหละย่านไปบุญหมอลำเรื่องพู้
ลม เออเขาอยากไปบ่เรื่องพู้นแหล้วเฮ้ย
ส่วนหลายกะ เออ
เขาจะไหวอยู่ไสน่ะ ลงศพ
ปูนนาโคเขาเจ้าพู้นทางแหวนในท่อน่ะ
อัน เอาเอาศพไปหลังนั้นแล้วบ่ทางเข้าในพู้นแล้วบ่
แม่น
ตามทางใหญ่เลย
แม่นไปมันก็ทางแหวะเข้าทางนี้
อืม
บ่อนไปหาหน่อไม้ ทางไปหาหน่อไม้ห้วยหอย
อ๋อ อืมๆ
อืมๆ เทิงอันคอกหมูอันนางโนขึ้นไปหน่อยหนึ่งก็เลี้ยว
เออสูบเอาเอาศพไปบ่
อืม
อ่าไกลเติบเนาะ
ไกลไกลเติบ
คนก็หลายบ่
อันก็หลายเติบอยู่ ก็หลายเติบอยู่ได้
อืม
ลูกเราก็มาได้
เออใหญ่แหละ
อันอันผู้กกน่ะซ้ำน้องคิดนั่นล่ะ มาแล้วก็มาให้ใส่หญ้า
อืม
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 ให้ใส่หญ้าก็ไปตาสงสารนะฮักห้าผู้ขนาดยืนเบิ่งกันยังน้ำตาออกนั่นเด้
ซึ่งนำเฮาเนาะ
อัน เออหันเฮาเฮาก็อยากมาอยู่อันหญ้าเอ้ย อันเฮาหาบ่บ่เจอทางมาปานใด
เขาอยู่บ้านใด
อันจักบ้านอิหยังแหละทางพลานภาคบ้านใหม่บ่คำไป
ป๊าดโธ่ไกล
อืม อืม ในนี่ก็รู้จักอันเบิ่งในเฟซว่าพ่อตายแล้วก็มา
อืม
เออ
ไกลได้แม่ต้ากันมาเลยบ้านแม่บ่คำน่ะ
อืม
พะลานไปอีกพู้
บ่ได้บ่ได้โทรหาได้
สิเข้าถึงเมืองพีนพู้
เห็นอันซุมอาซุมอันซุมป้าลงเฟซนั่นเด้
อืม
อ่ะแล้วก็อันเห็นว่าพ่อว่าพ่อตายแล้วก็มา
อื
อ่ะ
ม
ถามถามทางมาฮอด
อืม
นี่เฮาบ่ได้มาจักเทื่อเนาะ
แม่นๆเก่ง
ก็ดีนะเก่งเติบได้ยังมาถึงกัน ไว้มาคลองใกล้ๆ
<coughs> เลยโรงเรียนไปนี่ เลยโรงเรียนเลยพะลานไปบ้านแม่บ่คำน่ะพู้ สิเข้าถึงเมืองพีนพู้
อืม
ทางเลยทางนี้ไปเลยอัน
ภาควันไหนบ่คำไป
พะลาน เออมัน
ก็ตัวเมืองพะลาน
โอ้
อืม
ไกลไกล
ไกล
ถือว่าเขาเก่งแหละ
เก่งและส่ำน้องคิดน่ะผู้เอื้อย ผู้น้องน่ะ สิส่ำหมออ้วนนั่น
วันนี้
อ่า
โอ้ย
มาบวชนำพ่อ มาก็มาไห้ใส่ย่า โอ้ว่
ะ มามาพ้อกันตอนจบเนาะ
เออ ถอดมาเห็นพ่อตอนจบ พ่อน่ะกะผู้น้อยน่ะหากำลังอัน หากำลังอยาก โอ้ย คันสิว่าย่างบ่ทันย่าง หากะจับลูก พ่อมาน่ะ อ่า ผู้น้อยน่ะ ยังบ่ฮู้เลย อันแรกกะบ่ บ่เห็นบ่จื่อหน้าเลยนะ
จื่อหน้าพ่อบ่ได้
โอ้ย บ่จื่อแล้ว ขนาดโซ่งน้อยเฮาก็ยังบ่อยากจื่อ
ทินไปนอนนำซ้ำมื้อแลงน่ะ ฮะ
บ่ฮู้
มันเรื่องนอนแล้วน่ะ ตีลังกานอนแล้ว
เออ
พ่อตาลาวอยู่ตัวยาเผ็ดน่ะ
เออ อันนี้น่ะ สาดนี่เท่าใดเอื้อยน่ะ
เท่าใดวะ สี่ร้อยเลยนะจ้ะ รวมเบ็ดเสร็จนี่ พันสองห้าสิบ
เออ ตัวนั้นกับตัวนี้น่ะ
ไอ้ที่นอนห้าร้อย อันนี้น่ะสี่ร้อย เก้าร้อย
อืม
อันนี้ อันนี้เฮา สามร้อยห้าสิบ พันสองห้าสิบ แม่นวะ สี่ร้อยไปเลยนะ
สามร้อย
สามร้อย
อืม อันนั้นน่ะ สามร้อยตัวนั้น อืม ยาวเนาะ
ยาวพอดี
อืม
ดีซอย มาฮอดแล้วก็กะบ่ บ่ซั่น ก็ถืกใจแล้วเด้ อันนี้ก็ได้ นี่ก็ว่าเอาลงมาแม่นซั่น แม่ว่าอ้วน อุ้ย มันโชคดี
อืม แม่น โชคดีเด้ เฮาก็ลืมบอกซะ เฮาก็ลืมบอกซะมื้อเช้านี่ว่า คันถ้ามีคนมาขายหยังเลยซื้อโลด เฮาขึ้นเฮือนใหม่ฮ้านใหม่แบบนี้ ซื้อแบบค้ำคูณเด้
แม่น ก็เลยอัน มันก็ถืกใจจริงว่าเอาสีนั่นที่นอน
อืม
เอาแบบนะ ตัวนี้เลยไป สามร้อยห้าสิบ มันนอนผู้เดียวบ่
อืม
แต่ว่าเอา
อืม ซักก็สบายเด้ เอาออกซัก
ได้เพิ่นว่าเอาซักได้
อืม แม่น
ไผอยู่เบิดมื้อนี่น่ะ อยากนอน
ให้อัน ให้อาดำแล้วมานอนเป็นหมู่
บ่ นอนในเทศบ่ได้ย่านดอก
นี่นะ ไผสิมานอนเจ้านะ เขาอ้ายเด้
นอนเทิง
เออ อืม
เอาประตูก็มี
อืม เออ เนาะ บ่ย่านหยังดอก
บ่ย่านหยัง ขนาดนอนอิฐบล็อกนอกหั่นน่ะ
อืม
ต้องทางเทิงน่ะ
อันนั้นปิดเบิดแล้วเนาะ
โอ้
บ่ได้คิด
ดีแต่บ่มีโทรทัศน์มาเบิ่งเนาะ
แม่น บ่ได้คิด
บ่ได้เบิ่งหลายปีเลยพี่น้อง
บ่ได้คิดย่านหยัง นั่นแล้วมันก็ได้ใกล้เฮือนเถียงเจ๊สายอยู่ดอก
มันบ่เป็นตาย่าน
ยังบ่ได้เก็บได้เมี้ยนดอกพี่น้องเอ้ย อันนาก่อน คลำก่อน ถือกัน
มีแต่ว่าสามมื้อ
สามมื้อ สามมื้อสามคืนจะค่อยกวาดว่าซั่น
แม่น
ข้าวสารยัง โอ้ย ขาวหุ่งอยู่ กะโลนี่ของไทยบ่นี่เลยเนาะ เออคันของไทยนี่โอ้ยขี้ฝุ่นบ่มักจับได้ คันของเวียดโอ้ยขี้ฝุ่นจับขนาด แต่ทูรู้
สมัยของไทยเนาะมันเบิ่งมันคือใสๆเลย
สองห้องค่ะกว้างแล้วสองห้องเยอะ
ตอนเห็นคือว่าน้อยๆนะ
หือ เอาวันไหนพระเจ้าเพิ่นว่าเฮ็ดบ่ได้ใหญ่ดอกแม่ต้าสองห้องป้าดเฮาขี่รถไกล ว่าบ่ใหญ่วะนี่น่ะ
สองแสนบ่
ฮะ ค่าสร้างน่ะ ฮอดแสนพุ่นติค่าสร้างน่ะ
อ้าวเขาแสนปลาย
ป้าดโต
สร้างว่าสปายอะไร
เอ่อโถ
อืม เบิ่งดูมันตาย เพื่อเพื่อเห็นร้านแล้วแล้วเบิดเงินจนเบิดจนบัดนี้ก็สิได้ขายสอยไปซื้อ
<laughs> ซื้อเครื่อง
เอาเนาะถ้าเปิดเขาก็ต้องขายบ่ล่ะ
แม่น
อ่า ก็ต้องขาย ถ้าไม่ต้องขายขายน้ำปั่นเนี่ยสิได้ขายดีเลย
สิเฮ็ดหลอกนี่สิเอ็นเพิ่นสิขายหยังนั่นนี่นะหลอกนะ
เราไม่ได้หลอกเขา
น่ะพี่น้องเป็นหลอกเป็นหลอกกันนะสนใจอยู่ได้นั่นน่ะนั่นน่ะ ต้องมีแหม ต้องมีอันอันแผนได้นี่นะ
คือว่า
ฮะ
อ่าคือว่าหลอก
แม่นคือเด้ เฮาว่าต้องมีแผนบางอย่างได้นี่นะ
มีแผนอะไรสักอย่าง
แม่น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 
พัดกับพอพื้นพัดกับของกับน้ำเนาะ
แม่น อืมขายอาหารพวก
อันนั้นเนาะ
อืมอืมอืม
หรือว่าบ่ล้างจานหนึ่งบ่
แม่น
เปิดเนาะเปิดกรอกคนเดียว
แม่น แบบว่าอันอันหลอกหลอกหลอกแบบนี้นะมองเก็บเครื่อง
แม่น
เห็นกระเจ้าเฮ็ดกะ
เก็บถ้วยเก็บหยัง
แม่น
อืม มันก็เลย สร้างสื่อหรือว่าถ้าแบบยังเรียบร้อยนะ
แม่น เอาพี่น้อง ประเทศสิซิมเลย
เอามือแรกเขาลงมาก็สมมติเห็นกินแกงมะขอนะจะมันตายมันก็จับ
เฮาก็สิกลับได้ได้พี่น้องเอ้ยหัวหน้าไปนั่งถ่าอยู่นั่งถ่าแป๊บหนึ่ง <laughs> สวัสดีจุกุจุกคนเด้อพี่น้องเด้อคนเอาเบิ่งเขาวส้มหลายๆเด้อพี่น้อง <laughs> หัวหน้าไปนั่งถ่าอยู่ได้อนะ เราถ่าแป๊บหนึ่งว่าโทรนำ
พันหนึ่งในตั้งหลายเนาะ